สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดสนใจกำลังมองหารถใช้งานนะครับ ก็เป็นงานแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ให้ผ่อนตรงกับอู่ได้เลยนะครับ ดาวน์ 39,000 บาท ผ่อน 8,000 13 งวดนะครับสำหรับเกียร์ธรรมดา ลูกค้าสามารถสั่งจองสีที่ต้องการได้นะครับ สีดำ สีแดง สีเทา สีครีม หรือสีอะไรก็ได้ที่ลูกค้าชอบนะครับ ทางอู่จะทำสีให้นะครับ ลูกค้ายังสามารถเลือกเบาะภายในได้ด้วยนะครับ ว่าจะใช้สีอะไร สีดำ สีขาว สีครีม แล้วแต่ลูกค้าชอบครับ ลูกค้าสามารถระบุฟิล์มได้ว่าจะเอาฟิล์มขนาดไหน ข้างหน้าสว่าง 40 ด้านข้าง 60 อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะฮะ ทางอู่จะทำสีให้ ผ่อนตรงกับอู่ได้เลยนะครับ อาจจะเป็นการผ่อนหนักเลยนะครับ 8,000 13 งวด แต่ก็ต้องเข้าใจว่าที่มันผ่อนแพง เพราะว่าทางอู่ครับใช้ทุนตัวเองออก ไม่ใช่อู่ใหญ่นะครับ ก็ทำธุรกิจแล้วครับ เขาก็คาดหวังผลกำไร เจอกันคนละครึ่งทางครับ ไม่ได้เช็คเครดิตใดๆ ลูกค้ามีเงินดาวน์ก็สามารถจะมีรถขับได้เลย ลูกค้าต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับแท็กซี่ปลดป้ายมาพอสมควร ทางอู่ก็มีรับประกันให้นะครับ รับประกันเรื่องเครื่องยนต์ เขามีการเดินสายไฟใหม่ทำช่วงล่างให้นะครับ แล้วก็โอเวอร์ฮอลเครื่องด้วย บางทีอะไหล่ตัวไหนที่เขารื้อออกมาแล้วมันชำรุดพังเงี้ยครับเขาก็จะเปลี่ยนให้ ไม่ได้เปลี่ยนให้ทุกตัวนะครับ ลูกค้าก็ต้องทำไปแล้วก็ดูแลไปนะครับ ตามอายุการใช้งานของอะไหล่นะครับ แต่ที่แน่นอนนะครับ อู่นี้นะฮะเขารับประกันเรื่องเครื่องยนต์ให้ 1 เดือนนะครับ ถ้าขับออกไปแล้วมันมีปัญหา ก็สามารถติดต่อมาที่อู่แล้วก็เอามาเข้ามาดูแลได้นะครับ อู่รับประกันให้นะครับ รับผิดชอบให้ อู่นี้จะอยู่แถวเพชรเกษม 23 ครับ แถวเทิดไทยนะครับ ถ้าใครสนใจ อยากให้ไปชมตัวอย่างที่อู่นะครับ ที่เขาเตรียมรอส่งลูกค้า แล้วถ้าชอบรับสภาพแบบนี้ได้ภายในแบบนี้เครื่องยนต์ประมาณนี้ ทดลองขับแล้วเป็นแบบนี้ ถ้าสนใจจริงๆ ก็ต้องทำการจองนะครับ 15,000 บาท เพื่อให้แน่ใจได้ว่าลูกค้าจะเอารถกับทางอู่จริง ๆ อู่จึงจะไปหารถมาทำนะครับ ด้วยรูปทรงที่ยังสวยงามอยู่นะครับ ไม่ตกยุคนะครับ แท็กซี่ altis หรือ altis ปลดป้ายนี่ก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับทำไปดูแลไปรถมันก็สวยนะครับ ถ้าถามว่าราคาในท้องตลาดสำหรับเกียร์ธรรมดาเขาขายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณสัก 8-9 หมื่นครับ แล้วแต่สภาพที่เขาขายมานะฮะ ถ้าท่านใดสนใจก็ต้องคิดคำนวณก่อนนะครับ ครับก็อย่างที่บอกรถมันก็ใช้งานมานานนะครับ ฉะนั้นคนที่จะต้อง นำมันไปใช้งานก็ต้องมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์พอประมาณนะครับ หรือมีช่างที่ไว้ใจได้นะครับ ใกล้บ้านนะฮะ มันอาจจะมีฉุกเฉินนิดหน่อยก็ต้องดูแลกันไปตามสภาพการใช้งานนะครับ แต่ทางอู่ให้ผ่อนตรงกับอู่ได้เลยนะครับ สามารถเข้าไปชมตัวอย่างได้ แต่ต้องนัด เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าช่าง
แต่ก็คุ้มทำทีเดียวจบนะครับ
เขาทำงาน ต้องให้เซลล์เข้าไปรอนะครับ ก็มีการทำช่วงล่างให้นะครับ เดินสายไฟ ดูแลระบบแอร์ระบบไฟนะครับ เครื่องยนต์ ก็ไว้ใจได้ระดับหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ ก็ได้เปรียบนะครับ ถ้าจะซื้อที่อู่นี้ เพราะว่าเขารับประกันนะครับ ถ้ามันมีปัญหาก็เข้าไปได้เลย อีกทั้ง ลูกค้าก็สามารถเข้าไปที่อู่ได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าค่าแรงฟรีนะครับ ตลอดระยะเวลาในการผ่อนนะครับ ก็อู่นี้ สามารถผ่อนได้จริงครับสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านคนกู้และก็คนค้ำนะครับ ลูกค้าก็จะมีรถไว้ใช้งานได้นะครับ ก็ลองหาความรู้ได้ในขับ altis นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อู่อยู่แถวเพชรเกษม 23 นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ